โฮมแลนเดอร์ ว้าว คุณช่าง
ครับ สวัสดีครับ คุณผู้ชมพบรีวิว Samsung Galaxy Tab S6 Lite ปี 2024 ตัวที่แล้วปี 2022 ผมรีวิวตั้งแต่ตัวแรกปี 2020 อะไรเงี้ย มีแต่คนบอกราคานี้มี iPad ราคานี้มีแท็บเล็ต ผมต้องบอกเลยว่าตอนนี้ผมรีวิวตอนนั้นเนี่ย คนเข้าใจแท็บตัวนี้มากขึ้นนะครับ แล้วขายดีมากๆจนของขาดตลาด ตัวนี้เนี่ยเป็นแท็บที่ขายฟีเจอร์ล้วนๆ คุณเอาไปใช้งานจริงได้อะเอาไปว่า research ข้อมูล เอาไปใช้เอกสารทำข้อมูลต่างๆ เล่นโซเชียล รองรับแอปทุกแอป รองรับหลายหน้าจอ รองรับ Samsung DeX แล้วตอนนี้มันมี DeX แบบใหม่มาด้วย ราคาเปิดตัว 12,990 บาท มาพร้อมแรม 4 storage 128 ตัวเดิมมัน 64 อันนี้ผมตินิดนึง คือให้แรมมา 6 เพิ่มขึ้นมาก็ได้ หรือ 8 มาเลยก็ดีนะ แรม 4 มันไม่พอใช้นะ มันเหลือใช้อยู่ประมาณ 600 แล้วก็ถ้าซื้อตามโปรโมชั่นเนี่ย ตั้งแต่วันที่ 11 เมษายน 67 เป็นต้นไปที่ Samsung Shop เว็บไซต์ออนไลน์ Official Shopee Lazada อะไรของเขาเนี่ย ก็จะได้ราคา 11,990 บาท ในราคานี้มีปากกามาให้นะครับ ปากกาไม่ต้องชาร์จนะ เขียนได้เลยคือ response time การตอบสนองเหมือนรุ่นพี่เลยนะครับ ฟีเจอร์ฟังก์ชันเหมือนรุ่นพี่ นี่แหละคือจุดเด่นของเขา ถ้าคุณซื้อ iPad เนี่ย คุณต้องซื้อปากกาอีก 3-4 พันเนาะแล้วก็ถ้าคุณจะได้การใส่ซิมอีกนะ คุณต้องเพิ่มอีก อันนี้ใส่ซิมได้เลยในตัว แล้วถ้าเกิดความจุคุณไม่พอ 128 กิก คุณก็เพิ่ม micro SD card จ้าจึงแกรได้อีก1เทราไบต์ถ้าเป็น iPad เนี่ย ถ้าคุณซื้อ 64 กิก ถ้าคุณไป 128 เพิ่มอีกหลายพัน เพิ่มปากกา มันจะจบที่ประมาณ 20,000 กว่าบาท ซึ่งตอนนี้มัน 11,000มันจบทุกอย่าง ใส่ซิมได้ด้วย เล่นเน็ตได้ด้วย โทรได้ด้วยนะครับ iPad มันโทรไม่ได้ อันนี้มันโทรได้ มันคนละจุดประสงค์กันเลย แล้วตัวนี้ก็จะมีแอปพลิเคชันที่คุณจะไม่ต้องซื้อแอป Samsung Note อะไรพวกนี้มันทำงานได้มีประสิทธิภาพสูงมาก แล้วก็ฟีเจอร์ฟังก์ชันของปากกาเอาไว้ใช้เรียนดีมาก ใครเรียนภาษาแบบผมเนี่ย แปลภาษาอังกฤษได้ทุกแพลตฟอร์มเลย นี่คือความสามารถของมัน มีจำหน่าย 2 สี สี gray ก็คือสีนี้ แล้วก็สีมิ้นท์ก็คือสีเขียวหน่อยๆ ออกสวยๆหน่อยนะ ทีนี้รูปทรงตัวเครื่องเนี่ยจะเป็นแบบ unibody เลยนะครับ นี่ทั้งตัวเลยก็คือจะไม่ใช้ layer เลยนะครับ คือสวยงามเลย เป็นครอบทั้งตัวแล้วก็เป็นแบบมินิมอล เป็นการดีไซน์แบบเรียบๆ เสาสัญญาณก็จะครอบคลุมตัวเครื่องแบบนี้ แล้วก็มีตัวสีซัมซุงแบบนี้จะไม่เหลือบเท่าไหร่ แต่ถ้าเหลือบก็จะเหลือบเมาๆแต่เป็นเหลือบเมาๆสีดำอย่างนี้นะฮะ แล้วก็มี AKG ก็คือลำโพงเขามีถึง 2 ตัวด้วยกัน รองรับ Dolby Atmos เปิดได้ทันที กล้องหลังไม่มีแฟลชนะครับ จุดพิจารณา แล้วก็ความละเอียด 8 ล้านพิกเซล ตัวนี้เป็นชิปเซตตัวใหม่ ถ่ายรูปดีกว่าเดิมด้วย แล้วก็ด้านบนจะเป็นปุ่มเปิดปิด แล้วก็เพิ่มเสียงลดเสียง แล้วก็ตรงนี้จะเป็นรูไมค์นะ ตัวปากกาเนี่ยจะชี้เข้ารูไมค์แบบนี้นะครับ แต่ว่าคุณจะติดกับด้านกับหลังเนี่ยได้ แต่ว่าตรงนี้มันจะไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่ ด้านซ้ายเป็นลำโพงนะครับ เป็นไมค์ตัวหนึ่งแล้วก็มีรูแจ็ค 3.5 มาให้ด้วยนะ ด้านล่างไม่มีอะไร ไม่มีตัว pin ต่อคีย์บอร์ดอะไรทั้งสิ้น ตัวนี้จะต่อคีย์บอร์ดบลูทูธ ด้านขวามือเป็น Type C รองรับชาร์จ 15 วัตต์ ซึ่งก็ช้านะฮะ แต่ว่าแท็บเล็ตมันค่อนข้างจะแบตอึดอยู่ ถัดมาจะเป็นลำโพงอีกหนึ่งตัว เสียงดีมาก ตัวเนี้ยบางแค่ 7มิลลิเมตรซึ่งเท่าตัวเดิมเลย แล้วก็น้ำหนักก็เท่าๆเดิมคือ 467 กิโล กิโล 467 กรัมนะครับ เท่าๆเดิม การใส่ซิมก็เอาปากกาออกมาแล้วจิ้มซิมออกมาแบบนี้ เดี๋ยวผมจิ้มให้ดู นี่อุปกรณ์ในร่างกายของผมต้องใช้ได้ใช้ทุกอย่างครับคุณผู้ชม ใส่ micro SD card เห็นไหมหนึ่งรูแล้วก็ซิมอีก 1 อัน การดีไซน์แบบนี้ผมชอบมาก มันดูไม่รกไป มันดูไม่ลิเก มันดูแบบเรียบๆนะครับ ไปตั้งดูก็โอเค สีมันก็ดูหรูดี แล้วก็งานประกอบก็โอเคเลยทีเดียวนะ จอเนี่ยก็จะเป็นแฟลตหมดเลย แล้วก็ด้านหลังเนี่ยติดรอยนิ้วมือได้ค่อนข้างง่ายมาก ผมใช้มาเนี่ยติดนิ้วมืออย่างนี้เลย คือแบบมันดูเหมือนแบบโลหะเปื้อนๆสกปรกไปเลย ฉะนั้นก็หาซื้อเคสสวยๆมาใส่นะ แล้วก็ด้านหน้าครับเป็นการดีไซน์แบบสมมาตรสีด้านเท่ากันนะ รูกล้องจะอยู่ตรงนี้ด้านตั้งนะ ไม่ใช่อยู่ด้านนอน ฉะนั้นเวลาเราวิดีโอคอลเราก็จะต้องจ้องด้านซ้ายตรงนี้ มันไม่ได้อยู่ด้านบนตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ ระบบรักษาความปลอดภัยมีการใส่ PIN แล้วก็สแกนหน้า การสแกนหน้าตอนมืดก็ต้องเปิดหน้าจอให้สว่างถึงจะสแกนติด มันจะไม่ใช่ตัวแบบ 3D สแกนหน้านะครับ ซึ่งเป็นปกติของราคาเท่านี้ หน้าจอ 10.4 นิ้วเป็น TFT จริงๆเป็น PLS ของเขานั่นแหละ 2,000 คูณ 1,200 พิกเซล WUXGA Plus แล้วก็ ratio จะเป็น 5 ต่อ 3 เวลาเราฟังมันจะแปลกๆ แต่เวลาเราเล่นคอนเทนต์พวกเนี้ย YouTube มันจะค่อนข้างจะเต็มจอดีทีเดียว แล้วเขาทำมาสำหรับแบ่งหน้าจอฟีเจอร์ของเขาได้ค่อนข้างโอเค refresh rate อยู่ที่ 60 Hz แล้วก็ค่า peak brightness อยู่ที่ 400 nit จริงๆ แล้วไม่อยากจะให้มองคำว่า 400 เท่าไหร่ คือเวลา Samsung เคลมสเปคอย่างจอ AMOLED Samsung นี่เคลม 800 คือสว่างกว่าชาวบ้านเขานะ บางตัวเคลม 1,200 ไม่สว่างเท่า Samsung เอาเป็นว่าผมใช้เนี่ยในสถานการณ์ในบ้านหรือออกนอกบ้านเนี่ยโอเคมากถ้าอยู่ในร่มนะ แต่ถ้าไปสะท้อนแดดจังๆเนี่ยคุณก็ต้องระวังการสะท้อนจอนิดนึง ผมว่าในราคาเนี่ยผมโอเคแล้ว จริงๆ แล้วผมลองปรับค่าความสว่างเนี่ยเวลา test การดูหนังอะไรกับจออื่นเนี่ยจอ PLS Samsung หรือจอ IPS เนี่ยมันค่อนข้างจะสว่างมากๆ เพราะว่ามันมีbacklight สีขาวที่เป็นแผ่นเลย มันจะสว่างมาก แต่คุณต้องระวังแบบมาสะท้อนนิดนึง เอาแนะนำมาไปติดฟิล์มด้านนะครับสำหรับตัวนี้ ตัวนี้ให้ RAM 4 Storage 128 มาให้เพิ่ม micro SD card 1 เท RAM 4 เนี่ยโอ้โหมันน้อยเกินไปนะครับ ต่อให้ตัวนี้สามารถเพิ่ม RAM เสมือนจากตัวความจำมาได้เนี่ยเพิ่มได้ถึง 8 เป็นฟีเจอร์ RAM Plus ซึ่งอันนี้ผมปิดไปนะครับพอปิดไปนี่เล่นได้ลื่นๆเลยนะ มันน้อยเกินไป ผมว่า RAM 6 อ่ะกำลังพอดี คือผมไม่ได้เป็นคนบ้าสเปค แต่ตอนเนี้ยที่ผมเล่นเนี่ยมันเปิดได้ 3-4 แอปเนี่ยมันโอเค แต่บางอย่างเนี่ยเราต้องการแรมที่เร็วเปิดเกมไปด้วยเล่นเกมไปด้วยเงี้ยซึ่งมันเป็นฟีเจอร์หลักของ Samsung ที่เขาชูโรงมา ผมว่าให้แรม 6 มาน่ะจะพอดีมาก มันจะเหลือใช้ประมาณกิกกว่าๆ2กิกอ่ะดี แต่เดี๋ยวเราไปดูรีวิวกันอีกทีนึงว่าเป็นยังไง ซึ่งแรม 4 เล่นได้ไหมเล่นได้ ลื่นไหมลื่น เดี๋ยวไปว่ากันอีกทีหนึ่งชิปเซ็ตเป็น Exynos 1280 นะครับ ซึ่งมันก็จะ run เกมหลายๆเกมเล่นได้โอเคอะ ROV PUBG อะไรพวกเนี้ยแต่ว่าพูดในแง่ประสิทธิภาพเนี่ยมันก็จะถ่ายรูปสวย แล้วก็การใช้งานความรวดเร็วเนี่ยก็มันเป็นแท็บเล็ตใช้งานอะแท็บเล็ตใช้ฟีเจอร์มันก็โอเคของมันอยู่แล้วนะครับ เป็นแบบ 5 นาโนเมตรนะ ตัวเดิมมันจะเป็น Snapdragon นะ เป็นแบบ 8 นาโนเมตรนะครับ อันนี้ก็ถือว่าประหยัดพลังงานมากขึ้นด้วย แล้วก็แบตเตอรี่เนี่ย 7,040 มิลลิแอมชาร์จ 15 วัตต์ ถือว่าช้านะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะอัปเกรดสเปคก็คือเป็นบลูทูธ 5.3 ตัวเดิมมันจะเป็น 5.0 Android 14 เป็น One UI 6.1 ด้วย Samsung DeX มีมาให้ แล้วก็รองรับ LTE สามารถเล่นเน็ตในตัวแล้วก็สามารถโทรคุยได้ด้วย ใช้เป็นเครื่องบริษัท เป็นเครื่องสำรองไว้เครื่องประชุม เป็นเครื่องสำหรับร้านค้า สบายๆ Samsung เนี่ยจะชอบไปคุยกับบริษัทต่างๆเนาะอย่าง Microsoft อย่างอะไรก็ตามแต่ที่ให้เอกสิทธิ์สำหรับคนใช้ Samsung เนาะนี่ก็เป็นจุดดีของเขานะครับ ทีนี้มาเรื่องการใช้งานครับแท็บเล็ตตัวนี้ออกแบบมาถ้าเกิดว่าคุณทำงานเนี่ยคุณทำแนวนอนโอเค แต่ถ้าคุณเล่นโซเชียลเนี่ยตัวนี้ไม่รู้ว่า Android แล้วก็แอปพลิเคชันมันอัปเดตไป มันไม่สามารถที่จะพลิกเป็นแนวนอนได้ ฉะนั้นผมต้องมาเปิดแอปแนวตั้งแบบนี้ในหน้าจอแนวนอนเนี่ยทุกแอปมันจะอยู่ใน Lab Mode หมดเลยนะครับเนี่ยมุมมองแนวนอนสำหรับแอปแนวตั้งแอปไหนที่เวลาเราเล่นแนวนอนไม่ได้ให้เรามาติ๊กในนี้หมดเลยเนี่ยอย่างเช่น Facebook Shopee เห็นไหมผมมาติ๊กในนี้หมดเลย มันก็จะเล่นได้ในแนวตั้ง แต่มันก็จะเล่นแนวตั้งแบบเหมือนมือถือแบบนี้ก็เล็กๆ แต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นแนวตั้งแบบนี้มันก็ตั้งเต็ม แต่ถ้าเกิดคุณเล่นแนวนอนมันจะตั้งแคบๆแบบนี้ ซึ่งนี่ก็คือแก้ปัญหาได้ทุกแอปเลยเข้าไปตั้งได้ แล้วก็นี่คือ Multi Window สำหรับแอปทั้งหมดก็คือคุณสามารถใช้จอเล็กๆ อย่างเงี้ยได้ทุกแอปเลย คุณจะเล่น Facebook จอเล็กๆ แบบนี้ หรือแอปไหนก็ตามที่แบรนด์อื่นไม่สามารถที่จะบังคับให้เป็นจอเล็กได้ Samsung ทำได้เป็นจอเล็กเงี้ยคุณจะคิดงานเปรียบเทียบ 4.4 โปรโมชั่นช้อปปิ้งแบบเนี้ยคุณก็เปรียบเทียบเลย Lazada Shopee อันนึง Lazada อันนึงนะครับ NocDoc อันนึง หรือว่าเวลาคุณทำงานหา research ข้อมูลคุณก็เอา Samsung Note มาจด เอาไว้ตรงนี้คือเป็นจอเล็กๆ เอาไว้ตรงนี้คือแบ่งหน้าจอเป็นครึ่งหนึ่งแบบนี้ ก็เอามาไว้แบบนี้ได้ปึ๊บแบบนี้ เห็นไหมเนี่ยแต่พอเวลาเปิด 3-4 แอปที่มันมีแอปที่แบบว่ามันจะมีวิดีโอมีอะไรที่มันจะต้องกินแรมอย่างเงี้ยมันก็จะมีอาการแบบอย่างเงี้ยโหลดช้านิดนึง แต่ถ้าแบบแอปที่มันไม่ได้มีภาพหรืออะไรเงี้ยมันก็โหลดได้นะจดไปอะไรเงี้ยก็จดได้เล่นแอปเนี่ยได้ประมาณ 3 แอป 5 แอปเนี่ยมันจะเริ่มช้าแล้วแบบโหลดช้า ซึ่งโดยปกติคนเราก็เล่นประมาณเนี้ย2แอปอะไรเงี้ยนะครับถ้าเกิดว่าเราจะทำขยายจอเนี่ยเราก็กดตรงนี้ได้เป็นขยายครึ่งจอแบบนี้ หรือว่าเราจะทำจอแบบให้มัน transparent อย่างนี้ก็ได้ก็คือแบบทะลุเป็นแบบใสอย่างนี้ก็ได้นะครับหรือว่าเราจะแตะอย่างนี้ มาเป็นจอเล็กๆแบบนี้ก็ได้นะครับหยิบออกมาหรือว่าเราจะขยายเป็น 2 จอแบบนี้ก็ได้บนล่างแบบนี้ก็ได้นะครับหรือจะเอาจอนี้มาแยกเป็น 3 จอแบบนี้ก็ได้เนี่ยแต่มันจะช้าๆหน่อย แต่ถ้าคุณเล่นพวก Facebook ไปกับ YouTube พวกเนี้ยมันเล่นได้สบาย มันจะไม่โหลดช้านะครับมันจะปกติเนี่ยเห็นไหมคุณเซฟไปหน้าหลักก็ได้เนี่ยติดดาวไว้เอาไปแถบงานก็จะลงด้านล่างเอาไปแผง Edge ดีกว่าปุ๊บไม่สามารถเพิ่มได้แล้วเพราะว่าแผง Edge ของผมเนี่ยเพิ่มได้ 22 แอปสูงสุดเลยซึ่งเยอะที่สุดในตลาดแล้วแหละเอาแอปมาเพิ่มกันตรงเนี้ยคืออยากเปิดแอปไหนก็กดเข้ามาเลยมันก็จะเด้งมาอย่างนี้เอาด้านข้างกดแอปไหนอันนี้คือที่เรา pair กันไว้ YouTube กับ Samsung Internet กดเข้ามา มันก็จะแยกเป็น 2 หน้าจอแบบนี้นะครับ นี่คือสิ่งที่แตกต่างระหว่างตัวท็อปที่มันแบบชิปแรงๆมากๆกับตัวกลางๆย่อขยายขนาดได้หมดซึ่ง Samsung ทำได้อิสระมากๆเลยนี่คือการเล่นแอปต่างๆเนาะซึ่งก็จะแนะนำว่าให้ใช้ประมาณ 3 แอปในการเปิดอย่างเงี้ยได้หรือว่าถ้าคุณเล่นเกมเป็นแอปจอเล็กๆอ่ะคุณก็สามารถทำได้ อย่างเช่นผมจะเปิด ROV แบบจอเล็กเนาะ มันก็ยังได้นะครับ ถ้าเป็น 2 แอปแบบนี้ แต่แบบอย่าคาดหวังว่ามันจะเร็วปูดปาดซึ่งอันเนี้ยมันเป็นการใช้งานแบบเกินสเปคมันค่อนข้างเยอะ แล้วตัวนี้ยังให้ Samsung DeX มาด้วย Samsung DeX เนี่ยมีถึง 2 โหมดด้วยกัน Samsung DeX โหมดคลาสสิกจุดดีก็คือว่ามันจะทำงานเหมือน PC เลย เห็นไหมมันจะมีแถบ Task ด้านล่างเนี่ย ด้านล่างเนี่ยสามารถเปิดแอปได้ 20 แอป มันจะไปอยู่ด้านล่างหมดเลย สมมติผมเปิดเกม เห็นไหมย่อลงไป ผมเปิดอันนี้ย่อลงไป มันก็จะขึ้นมา ผมเปิดอันนี้ มันก็จะขึ้นมา เดี๋ยวผมจิ้มจิ้มเรียงเลย เห็นไหมมันก็จะขึ้นมาตรงนี้ เปิดได้ถึง 20 อันก็ย่อไป ตัวนี้เนี่ยสามารถเล่นได้ประมาณ 4-5 หน้าเลย ถ้าไม่ใช่แอปแบบหนักๆ อย่างที่บอกเช็คเมล เข้าเว็บไซต์ YouTube พวกเนี้ยมันได้ 4-5 หน้าได้อยู่ แต่ว่าพอเริ่ม 5 หน้าเนี่ยมันจะเริ่มมีอาการหน่วงๆแล้ว แต่คืออย่าไปเล่นเยอะขนาดนั้น 2-3 แอปเนี่ยผมว่ามันกำลังพอดี หรือว่าคุณตอบอีเมลจำนวนเยอะๆเนี่ยก็เข้ามาในนี้เลย ตอบอีเมลเข้าไป สมมุติผมสั่งป้ายเสื้อนะครับ ผมก็สามารถที่จะดึงตรงนี้เข้ามาตอบเมลอย่างนี้ได้เลย ซึ่ง Samsung DeX Mode Classic จะได้เปรียบโหมดใหม่ตรงที่เวลาเราเล่นพวก Facebook อย่างเงี้ยมันจะบังคับแนวนอนได้เห็นไหมแต่มันก็จะไม่ค่อยถนัดอะเพราะว่าแอปแนวนอนเห็นป่ะว่ามันแสดงผลเยอะมันไม่ได้เห็นคอนเทนต์บนกับล่างไงมันเป็นแนวนอนอย่างเงี้ยแต่ว่ามันก็จะย่อได้อย่างเงี้ยเล่นแบบนี้ไปแล้วกันนะครับเนี่ยคือสามารถเล่นแอปแนวนอนได้ แล้วก็ DeX แบบใหม่นะครับคืออันนี้เมื่อกี้เราเข้าแบบคลาสสิกมาแบบใหม่ครับเริ่มมันจะหน้าตาคล้ายๆเดิมครับแต่มันจะทำงานเร็วมากเห็นปะมันจะไม่ต้องโหลดเข้าหน้า DeX มันหน้าตาเหมือนเดิมเหมือนเราใช้แท็บเล็ตธรรมดาแต่แท็บ Task พวกนี้มันจะมาอยู่ด้านล่างเงี้ยแม้เรากดขึ้นมา ก็เหมาะกับการทำงานเหมือนเดิมนะครับมันเหมือนเราใช้ multi window เยอะๆอะ นี่กดจอเล็ก คือมันจะทำจอให้เราเตรียมพร้อมในการใช้งานหลาย ๆ จอนะครับ ซึ่งผมติดโหมดใหม่นี่มาก ก็เหมือนกันใช้ได้ประมาณ 3 แอปถึง 5 แอปตามขนาดของแอป ข้อดีของ DeX Mode ใหม่นี่ก็คือเห็นปะเวลาเรากดมาเนี่ยมันจะเตรียมพร้อมให้เลย แล้วมันก็จะเป็นโหมดจอเล็ก ๆ เนี่ยเราสามารถซ้อนซ้อนซ้อนได้แล้วเราก็ปักหมุดได้ครับ ปักหมุดมันก็จะอยู่ด้านหน้าตลอดเนี่ยอย่างเงี้ยหรือเราแยกเป็น 2 จอก็ได้ปุ๊บเนี่ยเราก็หาแอปที่แยกเป็น 2 จอ DeX แบบใหม่เนี่ยผมชอบมากนะครับหรือว่าจะกดตัวนี้ ปุ๊บ เพื่อค้นหาแอปที่จะเปิดใหม่แบบนี้ก็ได้นะครับเนี่ยเราจะจดงานไปด้วย research ข้อมูลด้านนี้ จดงานด้านนี้ก็ทำได้เนี่ยแต่เวลาเล่นเร็วๆอย่างที่ผมเห็นเห็นไหมมันจะไม่ได้แบบเร็วมากนะคือต้องค่อยๆ ไปนี่คือ DeX โหมดแบบใหม่นะครับก็สามารถที่จะเลื่อนแถบมาได้เหมือนโหมดปกติเลย แต่ว่าตัว Task มันจะอยู่ด้านล่างมันจะสะดวกเวลาเรากดขึ้นกดขึ้นอย่างเงี้ยก็ประมาณนี้ DeX สำหรับโหมดใหม่ ทีนี้ฟีเจอร์ฟังก์ชันปากกาเนี่ยมันแทบจะเหมือนตัวรุ่นพี่เลย แค่มันแบบไม่มี Air Command อะแต่ว่าพวกเนี้ยมันสามารถเซตได้หมดเลยเนี่ยกดมา1ทีเนี่ยคุณจะแปลภาษาเขียนบนหน้าจอเนี่ยแคปงานส่งลูกค้าแคปได้นะครับปึ๊บ นี่ อันนี้พี่โพสต์อะไรอย่างเงี้ย ซึ่ง feeling ในการเขียนเนี่ยมันก็ปากกา 4,096 ระดับ ผมว่าน่าจะเป็นอันดับต้นๆของตลาดแล้วอ่ะ แล้วมันปากกาแถมมาด้วยอ่ะ <laughs> ไม่ต้องซื้อหลายพันนะครับ มันเขียนแบบลื่นจนแบบใกล้เคียงตัวท็อป แต่ตัวท็อปเนี่ย refresh rate จอมัน 120 ไง ค่าความหน่วงของปากกาหรือ latency เนี่ยมันจะต่ำมาก ซึ่งมันก็ต่ำกว่าแบบถ้าหลักร้อยเนี่ย คือเราก็จับไม่ได้แล้วมันหน่วงค่อนข้างน้อยมากครับ เอาเป็นว่ามันเขียนมันตามมืออยู่แล้วอ่ะ เอาง่ายๆนะที่เรา touch ไปหน้าจอเนี่ย delay มันก็ 5-60 แล้วนะ บางตัว 70 ก็มี delay ระหว่างนิ้วที่เราสัมผัสปึ้งไปเนี่ยเรายังไม่รู้สึกว่ามันหน่วงถูกไหมแต่บางคนอาจจะซีเรียสเรื่องปากกาเนาะแต่สำหรับผมผมว่ามันดีมากแล้วอะสำหรับปากกาเป็นเทคโนโลยี Wacom นะเนี่ยคือจุดเด่นของ Samsung ก็คือได้เทคโนโลยีปากกาที่ดีที่สุดในโลกมานะครับก็เป็นปากกาเนาะมันจะไม่เหมือนกับ iPad ที่มันจะฝนได้นะครับเน้นงานจดมากกว่าแล้วก็มีฟีเจอร์ต่างๆ คุณ add ตรงนี้ได้ว่าคุณจะเอาฟีเจอร์อะไรเข้าไปเนี่ยฟีเจอร์กดปากกาเพื่อเป็นทางลัดเข้าแอปก็ได้ฟีเจอร์ที่ มันขาดหายไปก็จะมีพวก glance พวกฟีเจอร์ซูมดูอะไรเงี้ยนะครับ มันก็จะมีหลักๆ คือเขียนบนหน้าจอแปลภาษาเงี้ย อันนี้คือทีเด็ดเลย ตอนผมเล่น Netflix เนี่ยผมก็จะเปิด Netflix เป็นภาษาอังกฤษหรืออะไรก็ได้นะครับ ผมก็ฟังภาษาอังกฤษผมก็กดแปลภาษาแบบนี้เลยนะครับ อันนี้ก็แปลเป็นรายคำนะครับ อันนี้ผมแปลทั้งบรรทัดเลยเนี่ย อันนี้คือการแจ้งเตือนความล้มเหลวระบบไม่เสถียรเนี่ยโอเค เราก๊อปมาแล้วก็มาเรียนใส่พวกนี้ วาง นี่แล้วเราจะจดตามก็ได้นะครับ แบบนี้ก็ได้ ซึ่งแปลภาษามันแปลได้หมดจริงๆ สิ่งหนึ่งที่ผมได้ทำเยอะในการ research ข้อมูลคือเอาไปแปลภาษาคอมเมนต์ในช่องต่างประเทศ ก็จะได้รู้ว่าเออรุ่นนี้มันเป็นยังไงเป็นยังไงเงี้ยครับ ก็ใช้ได้ง่ายนะครับ จะเรียนจะจดอะไรเนี่ยใช้ได้ Samsung Note เนี่ย อันนี้ผมใช้งานแบบจริงจังอยู่แล้ว เพราะว่าผมใช้พวก C4 นะครับ S24 Ultra มันก็จะ sync กับพวก Samsung Account เนี่ยเห็นไหมงานที่ผมเคยเขียนเอาไว้ต่างๆ นานาเนี่ยผมไม่ต้องบอกกันแล้วมั้งคือมันเขียนจนไม่รู้จะเขียนยังไงแล้วเนี่ย โดยประมาณสำหรับการใช้ปากกานะครับ ต่อไปเรื่องเกมครับ ต้องบอกว่าแท็บเล็ตเนี่ยมันไม่ได้ทำมาสำหรับการเน้นเกมเป็นพิเศษ แต่ถ้าเกิดว่าคุณจะเล่นแบบแบตคุณหมดเล่นทดแทนได้ไหม ผมไม่เล่น ROV มานานๆเนี่ย เล่น ROV อยู่ประมาณ 50 กว่า frame rate 60 frame rate ไม่ lag สู้กันสบาย การเข้า fight กันอะไร แต่ว่าต้องบอกว่า feeling การ touch ในการเล่นเกมเนี่ยจอมันจะมีความแบบไม่ได้ลื่นมากอ่ะ ฉะนั้นคุณต้องไปติดฟิล์มด้าน มันไม่ได้เคลือบสาร oleo พวกนี้มาให้มัน touch ลื่นๆนะ ฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีอาการแบบหนืดๆของการ touch จอ แต่เกมมันไม่หน่วงนะ คุณไปติดฟิล์มคือจบก็เล่นได้สบายลื่นๆเลย จะมีแบบบวกกันเยอะๆจริงๆ แบบลง skill เยอะๆ แล้วก็ลง skill ulti เต็มๆเนี่ยมันก็จะมีตกเหลือ 52 เฟรมอะไรพวกนี้อาจจะมีแบบเฟรมหน่วงลงบ้างเล็กน้อยแต่ว่าเล่นเล่นลื่นไหมเล่นเล่นได้เลย แล้วก็ปรับกราฟิกยังไม่ได้สูงสุด แต่ว่าพวกกราฟิกพวกสีหน้าจอสวยแล้วก็ลำโพงค่อนข้างดีมาก คือเป็นลำโพง 2 ตัวก็จริงนะครับ มิติเสียงค่อนข้างดีเสียงใสเสียงแหลมเนี่ยมันจะมีมิติที่เราฟังแล้วรู้สึกว่าเออมันโอเคมากๆ ยิ่งไปฟังพวกพอดแคสต์หรือว่าเป็นเสียงเพลงที่มันมีเสียงแหลมๆอ่ะมันจะทำได้ดี มันจะมีมิติมันจะกังวานฟังโอเคเลย แล้วก็ดังพอประมาณไม่ได้ดังสุดๆ เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าคุณใช้ในการประชุมพวกนี้มันก็ยังได้ยินเสียงลำโพงนะหลายๆคนเลย 10 20 ได้ยินหมด แล้วก็เกม PUBG เนี่ยจะปรับได้กราฟิก HD เท่านั้น แล้วก็ frame rate เดี๋ยวปรับได้ถึงระดับ 3 ปรับเกินนี้ไม่ได้นะครับ น่าเสียดายมากๆเลยแท็บเล็ตหลายๆตัวเนี่ยปรับเกมเนี่ยกราฟิกได้เกินนี้แล้ว แล้วก็เล่นได้ลื่นๆ แต่ตัวเนี้ยเล่นได้แบบพอใช้อ่ะก็เล่นได้ทั่วไป touch ดีไหมก็โอเค gyroscope เปิดได้นะตัวนี้แล้วก็ค่อนข้างจะลื่น แต่เล่น feel มันไม่ได้สนุกสักเท่าไหร่ด้วยกราฟิกเอยเดี๋ยว frame rate เอยมันไม่ได้เปิดสูงมากนะครับแต่ถ้าไปเล่นแก้ขัดได้ไหมเล่นได้เกมแอดฟาพวกนี้ผมปรับกราฟิกเป็นคุณภาพเลย ก็คืออันเดิมมันจะเป็นตั้งค่าดั้งเดิมเนาะผมก็ปรับให้มันสูงขึ้น เล่นได้ดีภาพสวยเลยนะครับมันจะมีอาการแบบ lag นิดเดียวตอนที่แบบชนหรือว่าตอนที่โหลดฉากหนักๆอะ lag นิดเดียวนอกนั้นเล่นลื่นๆ ไม่ได้มีปัญหาเลยมันว่ามันเล่นเกมได้พอประมาณอะแต่ใช่ไปเล่นเกมที่มันต้อง response เร็วๆอย่างเงี้ยผมก็ยังไม่ได้แนะนำมัน 100%ประมาณนี้มันจะไปเก่งเรื่องการทำงานใช้ฟีเจอร์ ใช้ในสำนักงานใช้ในชีวิตประจำวันนี้มากกว่านะครับความร้อนมีไหมความร้อนตัวนี้ด้วยความที่เป็นแท็บอะเนาะมันจะความร้อนน้อยมาก แต่ถ้าเทียบกับแท็บใน rate ราคาตลาดเท่ากันเนี่ยมันก็จะมีความอุ่นๆเข้ามาที่ตรงนี้บ้างที่ chipset มันอยู่ตรงนี้นะครับกรณีอะไรบ้าง กรณีที่คุณใช้ 4G ในการเล่นเกมแล้วคุณไม่เปิดแอร์เงี้ยมันจะมีความร้อนขึ้นมาบ้างถามว่าร้อนกว่าแท็บเล็ตใน rate ราคาเดียวกันไหมผมว่าร้อนอยู่ประมาณสัก 5% 10% ไม่เกินเนี้ยด้วยความที่มันเป็นแท็บเล็ตเนาะมันกระจายความร้อนได้ค่อนข้างเร็ว มันอุ่นแบบมันร้อนไหมไม่ร้อนนะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใช้งานทั่วไปมันไม่รู้สึกร้อน มันจะมีก็ต่อเมื่อตอนที่ผมเปิดแอปเรียงกันนะ20 แอป ตอนแกล้งมันอะแล้วก็คลิกเข้ามาให้มันแสดงแอป 1 แอป 2 แอปให้มันโหลดเยอะๆ พอมันใช้โหลดเยอะๆเนี่ยมันก็จะอุ่นๆร้อนๆขึ้นก็จะร้อนๆมาตรงเนี้ยอันนั้นในกรณีที่คุณใช้เยอะๆแบบแกล้งๆมัน เรื่องกล้องถ่ายภาพด้วยความที่มันใส่ Exynos มาเนี่ยแหละ คือมันถ่ายภาพได้โอเคมากๆ ตอนแรกอ่ะอิดมันถ่ายภาพกล้องหลังไปถ่าย อ4ผมว่าเฮ้ยมันส่งรูปจากพวก A35 ไปหรือเปล่าดูดิ นี่คือแท็บเล็ตถ่ายนะเนี่ยด้วยความที่มันเป็น Exynos แหละมันกลายเป็นแท็บเล็ตที่ถ่ายรูปได้โอเค แต่ว่ามันก็จะมีข้อจำกัดเรื่องชิปประมวลผลภาพอะไรพวกนี้มันจะยัดมันเหมือนมือถือไม่ได้เนาะมันต้องไปยัดจอใหญ่ยัดฟีเจอร์ใส่ปากกามาอะไรพวกนี้ก็ต้องเข้าใจเนี่ยอย่าง Dynamic Range อย่างเงี้ยมันก็จะเก็บแบบไม่ได้ดีมาก ถ้าจะให้เปรียบเทียบเนี่ยผมว่าได้ประมาณสักกล้องประมาณตัว 4-5 พันของ Samsung เลย ซึ่งกล้อง Samsung มันจะเด่นเรื่องอะไร1 detail มันจะดีครับอย่างเงี้ย2คือมันจะไม่ได้ถ่ายแบบเพี้ยนอ่ะคือมันสามารถเอาอยู่ทุกสถานการณ์ได้ใน rate ของมันนะครับสีมันจะไม่เพี้ยนมันจะถ่ายได้ ซึ่งถ้าคุณจะถ่ายของส่งเจ้านายถ่ายสินค้าส่งอะไรพวกเนี้ยผมว่ามันโอเคอยู่ แต่ถ้าเอาไปถ่ายแบบย้อนแสงแสงจังเข้าเงี้ยมันยังไม่ดีเท่าไหร่ ซึ่งเป็นปกติของพวกแท็บเล็ตแล้วก็การเก็บชัตเตอร์เก็บอะไรเนี่ยเร็วนะครับเนี่ยผมถ่าย S23 มาถ่ายนะ รูปภาพอ่ะปึ๊บถ่าย ปั๊บปั๊บปั๊บเห็นไหมมันเก็บเร็วคือมันไม่ต้องประมวลผลหรือมันไม่ต้องรวมภาพอะไรเพราะมันเป็นแท็บเล็ตไงแล้วก็มีภาพบุคคลภาพบุคคลเนี่ยถ่ายได้ดีเกินคาดนะผมไม่คิดว่าแท็บเล็ต10,000จะถ่ายได้ดีแต่ว่ามันก็โอเคในระดับมันนั่นแหละแต่ถือว่ากล้องมันโอเคแล้วอย่าเทียบกับมือถือนะครับคนละแบบกันเลยนะนี่เทียบกับแท็บเล็ตด้วยกันแล้วก็กล้องหน้าครับกล้องหน้าเนี่ยไม่ได้กว้างเท่าที่ควรเหมือนมือถือเลยปกติเนี่ยแท็บเล็ตบางตัวมันจะเป็นแบบกล้องมุมกว้างไปแล้วเพราะว่าใช้ในการวิดีโอคอลเนี่ยถ้าคุยกันแค่นี้มันก็จะนี่นะแต่นี่ก็เขาเรียกว่าสัดส่วนมันก็จะไม่เพี้ยนเท่าไหร่นะครับกล้องนี่ก็โอเคอยู่ชัตเตอร์ก็ถ่ายเร็วเฮ้ย detail มันโอเคนะพอมันเป็น Exynos อย่างที่ผมบอกอ่ะมันจะโอเคเรื่องการถ่ายภาพชัดเจนเลยมันจะไม่วุ้นไม่เละนะครับถ้าแสงพอประมาณนี้แล้วก็กล้องมันจะอยู่ด้านเนี้ยเห็นไหมเวลาถ่ายเนี่ยตาคุณจะไม่ค่อยนี่เท่าไหร่คุณต้องมองกล้องอ่ะฉะนั้นถ้าเกิดวิดีโอคอลเนี่ยคือข้อพิจารณาอย่างหนึ่งคือคุณต้องมองกล้องมาด้านนี้ไม่งั้นมันจะเพี้ยนนะครับกล้องไม่ได้อยู่ตรงนี้แค่นั้นเองถ่ายภาพบุคคลนี่เบลอเนียนเลยนะครับจากลองถ่ายหลายๆที่มาเนี่ยเบลอได้เนียนแต่ HDR ก็ไม่เก็บเป็นธรรมดาอยู่แล้วก็ปล่อยไปแต่ว่าภาพมันค่อนข้างทำได้ดีใน rate ราคาเท่านี้นะคือบางตัวเนี่ย14,000 15,000กล้องก็ไม่ได้ดีเพราะว่าเน้นอย่างอื่นไปแต่ว่าตัวนี้เนี่ยมันโอเคแล้วการอัดวิดีโอเนี่ยค่อนข้างดีด้วยนะครับซึ่งโดยปกติทั่วไปแท็บเล็ตเวลาเราอัดวิดีโอเนี่ยมันจะติด under มืดๆหน่อยถ้าไปเทียบกับแท็บ A9 ที่เรารีวิวมาก่อนหน้านี้ราคามันจะ drop ลงกว่านี้แล้วก็จะไม่มีปากกานะนั่นเป็นแบบสายคุ้มค่ามันก็จะติด under ติดมืดๆเวลาเราถ่ายแต่เนี่ยเวลาถ่ายวิดีโอเนี่ยไม่ว่าคุณจะหันเข้าแสงหรือว่าย้อนแสงจังๆครับซัมซุงเป็นแบรนด์ที่เก่งวิดีโอมากเพราะมันจะใส่ชิปการอัดวิดีโอมาดีเนี่ยอันนี้ขนาดย้อนแสงเข้าแสงไฟที่มันเป็นไฟสตูดิโออะ detail ยังเก็บเอาอยู่อะเนี่ยซัมซุงจะเก่งเรื่องการถ่ายย้อนแสงถ่ายเงี้ยแต่ต้องบอกก่อนว่านี่คือแท็บเล็ตถามว่าประสิทธิภาพมันดีแค่ไหนผมว่ามันดีมากแล้วแหละสำหรับแท็บเล็ตนะแล้วก็กล้องหลังก็อัดวิดีโอได้ดีตามสไตล์เลยนะครับแต่การโฟกัสเนี่ยมันจะอยู่จุดกึ่งกลางโดยประมาณสำหรับเรื่องกล้องโอเคเลยทีเดียวเสียงอัดมาดีนู่นนี่นั่นลำโพงดีนะครับ
Yeah, yeah, yeah. Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah. Ooh, made a Million dollars and I can't go back. Got a lot of jewelry on me, man, you can't hold that. 12 ask me better, tell him that I ain't so crack. Know your money long when your people can't fold that. I'm ballin', yeah. My mama told me that did my calling. I keep that stick, I don't do no brawling. Open up the doors and let them all in here. Yeah, they all in here. Ooh, big dog. We come out the pound, so we big dog. Heavy patty got me break my wrist up. I'm young, out of rocket, about to lift up. Ooh, 3, 2, 1. I got big dog status, I'm a big dog vet. I pull up on the block in a big Corvette, yeah. Ride around the city with a stick all black. Don't try with a stroke, we ain't with all that, yeah. Big dog status, I'm a big dog vet. I pull up on the block in a big Corvette, yeah. Ride around the city with a stick all black. Don't try with a stroke, we ain't with all that, yeah. Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah. Ooh, Jakes, ooh, fall in line. Yeah. We got sticks like it's Columbine. Yeah. Ooh, running up the dollar signs. Yeah. Ain't no hiding from them hollow kinds. Do, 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 do. Yeah. Gang up like the Taliban. Ooh, that's my paper, don't you bother mine. Yeah, heavy patty on me, break my wrist off. Yeah. Phew. Yeah, lift off. I got big dog status, I'm a big dog vet. I pull up on the block in a big Corvette, yeah. Ride around the city with a stick all black. Don't try with a stroke, we ain't with all that, yeah. Big dog status, I'm a big dog vet. I pull up on the block in a big Corvette, yeah. Ride around the city with a stick all black. Don't try with a stroke, we ain't with all that, yeah.
I just wanna have fun. Come and pick me up, meet me at the spot. Up all night to the sunrise. Pop back cool, get ready for the ride. Don't it feel good? Mm-mm-mm. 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 Don't it feel good? Mm-mm-mm. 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 Don't it feel holy moly, guacamole in my pockets. What a blessing. Got it on me, I got options. Real stepper, check the shoes, get it poppin'. Eating good, feeling good. Where my hopping John at? Put it on a player with some lemonade. That's the way we did it in the Days. Back then, mama said, get up, buck up, play. But you better not come home late. Yeah. Street life. We was young, racing. Street life. Carefree was the best time. Fast forward daydreaming about the next time. When it's gonna happen again, 'cause I just wanna have fun. Come and pick me up, meet me at the spot. Up all night to the sunrise. Pop back cool, get ready for the ride. Don't it feel good? Don't it feel good? Don't it feel good? How you feel?
และนี่คือ Samsung Galaxy Tab S6 Lite ปี 2024 ผมเชื่อว่าเป็นแท็บที่จะขายดีมาก ๆ อีกหนึ่งตัว สรุปข้อดีคือราคาคุ้มค่า 11,990 คุณได้แบรนด์ Samsung นะศูนย์บริการเยอะแยะ การอัปเดตซอฟต์แวร์ อัปเดต patch ความปลอดภัยเนี่ยมีแน่นอนสำหรับตัวนี้นะครับ มี Samsung Auto Blocker บล็อกสแปมบล็อกอะไรพวกนี้มีมาให้ Samsung Knox ก็มีมาให้ ปากกามีมาให้ในตัวเลยไม่ต้องซื้อเพิ่มไม่ต้องชาร์จแบตเขียนดีมาก จอก็กลางๆให้มาก็ดูคอนเทนต์ดูอะไรได้ สีโอเคลำโพงเสียงดี กล้องก็ให้มาโอเค ข้อเสียข้อติสำหรับผมก็คือการเปิดแอปเยอะๆ ก็จะมีอาการแบบโหลดช้า แล้วก็แอปพลิเคชันเนี่ยเวลาเราเล่นแนวอย่างเงี้ยมันจะไม่สามารถที่จะหันเป็นแนวนอนได้คุณต้องมาปรับนี้ แต่อันนี้ก็คือข้อดีของมันนะมันสามารถปรับให้มันเป็นแนวตั้งเล็กๆแบบนี้ได้นะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือชาร์จได้ค่อนข้างช้านะครับ15 วัตต์แล้วก็สเปคมันไม่ได้รุนแรงอะไรมาก มันจะไม่ได้เหมาะกับการเล่นเกมจ๋าๆอันนี้ก็ต้องแล้วแต่ท่านพิจารณาว่าเอาไปใช้งานด้านไหนมากกว่ากันสำหรับวันนี้ผมต้องขอลากันไปก่อน สวัสดีครับ